เอาสิ ขับรถ Honda กระบะ Tourmaster มางาน meeting Honda เป็นรถกระบะคันเดียวในงาน โดดเด่นเป็นสง่ากับรถยุค เก้าสิบ สีเดิมๆ body เดิมๆ กับล้อ Type R
ยังไงมา
สวัสดีครับ ชื่อโค้กครับผม
วันนี้เอารถอะไรมาครับพี่
ไล่สังเวยแต่เช้า
เอ่อกระบะฮอนด้าครับ
ทำไมทำไมถึงเอาคันนี้มา
ก็มันเป็นกระบะฮอนด้าเขาบอกว่ารวมฮอนด้าผมก็เลยขอมาร่วมแจมด้วยครับ
ไปได้มาจากไหนครับพี่
มือแนบชิดด้วยลาเอล
ไปได้มาจาก พ่อค้ารถเนี่ยแหละครับในเน็ต
สัมภาษณ์นิดนึงโอ้โห
อืม แล้วทำไมทำไมถึงเลือกซื้อมาครับ
ตัวเก่ง
ผมชอบครับ เป็นคนชอบฮอนด้าอยู่แล้ว แต่ว่าเราต้องใช้งานด้วย ต้องมีกระบะไว้ขนของด้วย ก็เนี่ยแหละครับ ลงตัวสุดแล้วครับกับชีวิต
อืม
ก็เลยขอมาร่วม meeting ด้วยครับ ขอบคุณป๋าโจด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่และงานดีๆในวันนี้นะครับผม
บรรยากาศงานเป็นไงบ้างครับ
ดีครับอบอุ่นน่ารักพี่ๆทุกคนน่ารักมากครับ
แล้วตุ๊กตาข้างๆครับ
ตุ๊กตาครับคือผมมาคนเดียวครับ ผมก็ต้องหาอะไรวางข้างครับไม่งั้นผมเหงา เดี๋ยวมือไม่มีอะไรทำครับ ครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ